ข้อที่สี่นะครับเมื่อปีที่แล้วมานะทำงานได้ค่าจ้างวันละห้าสิบหกบาทถ้าปีต่อมานะครับนายจ้างจะขึ้นค่าจ้างให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ มานะควรจะได้ค่าจ้างวันละกี่บาท นะครับวันละกี่บาทตรงนี้นักเรียนดูตรงนี้นิดนึงนะครับขึ้นค่าจ้างให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าหนึ่งร้อยบาทนะครับเขาเพิ่มค่าจ้างให้ห้าบาทนะครับตรงนี้ครูเอามาตีความนะครับครูจะได้ว่าได้ค่าจ้างเป็นนะครับ ได้ค่าจ้างใหม่แล้วกันอ่าได้ค่าจ้างใหม่ ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้า แบบนี้นะครับ โอเคนะตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือค่าจ้างใหม่นะครับ ส่วนด้วยค่าจ้างเดิม เท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าจ้างใหม่เป็นหนึ่งร้อยห้านะครับค่าจ้างเดิมก็ต้องเป็น หนึ่งร้อย โอเคนะครับเขาบอกว่า มานะเนี่ยได้ค่าจ้างวันละเท่าไหร่ห้าสิบหกบาทอันนี้คือเมื่อปีที่แล้วนะครับฉะนั้นค่าจ้างเดิมคือเท่าไหร่ ค่าจ้างเดิมคือห้าสิบหกซึ่งต้องอยู่อะไรข้างล่างนะค่าจ้างเดิมครูก็สามารถหาค่าจ้างใหม่ได้ โอเคโดยการแก้สมการตรงนี้ ครูแก้สมการโดยย้ายอะไรย้ายห้าสิบหกขึ้นไปคูณนะครับครูก็ได้ค่าจ้างใหม่ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้านะครับคูณกับอะไรห้าสิบหกและหารด้วยหนึ่งร้อย ตรงนี้นะครับครูคิดเลขออกมาได้ ห้าสิบแปดจุดแปดนะครับ ฉะนั้นครูก็ประมาณเลยนะครับ จุดแปดนี่ปัดขึ้นนะครับก็จะกลายเป็นห้าสิบเก้าโอเคข้อนี้นะครับก็เลยตอบห้าสิบเก้าบาท ตอบข้อที่สองนะครับ